That I have access to.
สวัสดีค่ะ
You know, where we have
เรากำลังอยู่ในคอร์สนะคะ
problems security or Citrix and they want
สั่งจิตพิชิตความสุขนะคะ
um,
เป็น section แรกก็คือบทเรียนที่หนึ่งนะคะ
because the
จะ เป็นการ intro นะคะเกี่ยวกับว่าทำไมชีวิตของ
information, all guests into this one little
เรา ถึงต้องมีความสุขนะคะ
um, process.
เดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ
And this is information out of that process on their own guests,
ใน section นี้จะใช้ เวลาสามสิบนาทีนะคะ ความสุขนะคะ
right? Now, there was
ในชีวิตของคนเรานะคะ
two years ago, there was a bunch of issues with it.
คือนอกเหนือจาก ความฝันแล้วนะ คะ
We had to go ahead and
เราก็จะ
Adam Shaw,
ทุกคนนะคะล้วนมีแต่ความฝัน
okay,
ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งนั้น
um,
แล้วก็เบื้องหลังของทุก
arranged a bot
อย่างนะคะคือเราก็จะปรารถนาที่จะมีความสุขใช่ไหมคะ
that could take responsibility
แล้วความ สุขนะคะ
cut it
จ ริงๆแล้วนะคะ
because of that. And we also had to go
มันมีหลายนัยยะด้วย กันนะคะ
and, and change all of our
แต่ ความสุขนะคะในที่นี้นะคะ
C Ps as well, virtual C Ps
คือ มันจะเป็นสิ่งที่
that are
เรานะคะสามารถที่จะสร้างได้จากตัวเราค่ะ แล้วก็ความสุขมันจะมีหลาย
yeah, they're thin now.
นัยยะด้วยกัน
In other words,
นะคะ
that means that
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาแตกย่อย
once,
นะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ
once the C P sharing, right?
พอถ้าเราเข้าใจ
And the virtual C P is that, you know, they're all sharing the same
ทฤษฎีของความสุขแล้ว นี่ มันก็จะทำให้เรานะคะเข้าใจว่า
information on the virtual, but they're all thin, which means that
ชีวิตของเราต้องการอะไร แล้วชีวิตของเรานะคะต้องการทำอะไร
it's cut off.
เพื่ออะไร
Nobody knows.
เรารู้ว่าเราจะไปไหนจุดมุ่งหมายในชีวิตของเราคืออะไร
And so we addressed a lot of security issues with that.
เราก็จะเข้าใจว่า เราต้องการอะไรในชีวิต แล้วมันก็จะทำให้ชีวิตของเรานะคะโฟกัสมากยิ่ง
Now, when, when we talk about, I understand it's coming up,
ขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ชัดเจน
um,
ในการที่เราจะไปถึงเป้าหมายในความ สุขนะคะของเรา
they said that they fixed a lot of problems that
ค่ะ ทีนี้นะคะ
so I don't know
จากการที่เรานะคะ
security implications.
ได้ต้องการที่จะมีความสุขแบบนั้นแล้วนะคะ
Uh, I do know that
แน่นอนว่าวันนี้ค่ะมันก็มีหลายทฤษฎีนะคะที่พูดถึงเรื่องของความสุข แต่วันนี้นะคะเราจะหยิบยกนะ
I have to go through
คะ
some of those classes
ทฤษฎีนี้นะคะก็คือเป็น
um,
ศาสตร์ของจิตวิทยาเชิงบวกก็คือ positive psychology นะคะ ซึ่งมาร์ติน
um,
เซลิกแมนนะคะได้ให้คำนิยามหรือ
we have a vendor that nonprofits,
เป็นผู้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง well-being นะ คะ
they are we're using their software,
เขาบอกว่าสภาวะสมบูรณ์ของทั้งร่างกายและจิตใจและความเป็นอยู่นะคะ
nonprofit. I have it
จะทำให้เรามีความพอใจในชีวิตและมีความสุขกับตัวเอง
There's no possible
ซึ่งเป็นรากฐานของ
contamination or
การที่เรานะคะ
things where
จะเข้าใจจิตวิทยาเชิงบวก positive psychology นี้ได้นะคะ
jeopardize data
ดังนั้นค่ะ
privacy,
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า
then you can't
ความสุข
use it
ต่อไปเป็นไงนี่ค่ะ มันก็จะมีรูปรูปนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเราจะมีความสุข มีความ ตื่นเต้นนะคะ
Something that you know
อยู่ตลอดเวลาในจิตใจของเรานะคะ
quite because
แล้วเราก็จะมีพลังบวกนะคะ
we were
กับทุกๆอย่าง เราจะคิดบวกนะคะ
and that was something
มีพลังเชิงบวกอยู่ตลอด พลังงานเชิงบวกมันจะดึงดูดทำให้เรามีความสุข เพราะมันจะเป็นพลังงานด้านบวกทำให้เราตื่นเต้นนะคะ
So
กับชีวิตและมี เป้าหมายในการใช้ชีวิตนะคะ
we were audited by the federal government.
อันนี้จะเป็นในเรื่องของความสุขนะคะ
They and they
แล้วก็
even up, they could find it, and we
มาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของ
so that's probably their issue is just
เซลิกนะคะเขาได้กล่าวว่าวันนี้ค่ะความสุขนะคะแบ่งออกเป็นสามแง่มุมด้วยกันนะคะแง่มุมที่หนึ่งนะคะก็คือชีวิตที่รื่นรมค่ะชีวิตที่รื่นรมนะคะคือการที่เรามีอารมณ์ดีเพลิดเพลินกับความสนุกในชีวิตนะคะเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะคือเราเป็นคนอารมณ์ดีไม่เครียดไม่ตึงเครียดกับอะไรแล้วก็ไม่เป็นคนที่ โฟกัสความทุกข์เราสามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนเป็นความทุกข์อันไหน อารมณ์ในตอนนี้นะคะเรากำลังรู้สึกยังไงถ้าเรากำลังรู้สึกโกรธอยู่เราก็แยกแยะได้ว่านี่คือเรากำลังโกรธนะคะเราสามารถที่จะจับตัวเองได้อยู่ตลอดเวลานะคะก็คือเราจะต้องเป็นคนรื่นรมค่ะสองค่ะชีวิตที่ทุ่มเทค่ะคือใส่ใจจดจ่ออย่างลึกซึ้งกับบางสิ่งบางอย่างเลือกที่จะทุ่มเทนะคะเวลาให้งานหรือครอบครัวหรือว่าเลือกที่จะหยุดนิ่ง หรือเกิดโฟลว์หรือภาภาวะที่ใจเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสิ่งที่ทำหมายถึงว่าเวลาที่เราจะทำอะไรนะคะ เราจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเราจะมีสมาธิมีสตินะคะอยู่กับสิ่งที่เราทำอย่างจดจ่อถ้าเรานะคะมีสติหรือมีสมาธิกับเรื่องที่เราจะทำอันไหนอันอันใดอันหนึ่งแล้วนะคะมันจะทำให้เรานะคะทำด้วยความสุขค่ะคือเราจะไม่ไม่ไปคิดอ่าซอกแซกหรือว่าไม่ไป คิดอย่างอื่นเราจะโฟกัสกับสิ่งที่ทำคือสมาธิมีสมาธิกับสิ่งที่ทำในเรื่องนั้น ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบนะคะมันก็จะทำให้เรานะคะ ไม่ไม่เอา จิตของเรานะคะไปผูกอยู่ที่ความอยาก ความอยากก็คือว่าเรานะคะอยากที่จะทำเพราะว่าเราอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เช่นเราทำงานเราอยากได้คำชื่นชมจากเจ้านายเราอยากเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้พอเราไปผูกกับสิ่งที่เราอยากแล้วเราไปมันไม่ได้ดั่งใจเราก็จะกลายเป็นทุกข์แต่ถ้าเราอยากมีความสุขนะคะเราต้องทุ่มเทโดย passion ของเราคือเราทำเพราะเรารักมัน ถ้าเราทำเพราะเรารักอะไรแล้ว มันจะทำให้เราไม่มีความทุกข์ในการที่ทำเพราะเราทำแบบเรามันเราสนุกเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะคะ นะคะอ่ะต่อไปนะคะชีวิตที่มีความหมายคือความสุขที่มีคุณค่าเป็นความอิ่มเอมและงอกงามทางใจเพราะรู้เหตุผลและเข้าใจเป้าหมายของชีวิตอย่างถ่องแท้ คือเรามี เรารู้ว่าชีวิตเราต้องการอะไรนะมันก็จะกลายเป็นคนที่เรามี passion มีเป้าหมายที่ชัดเจนเช่นยกตัวอย่างนะคะถ้าสมมติว่าคุณรู้ว่าคุณนะคะ จะทำอ่ะสมมุติว่าคุณมี passion คุณอยากเป็นนักเขียนแบบนี้ คือคุณก็จะโฟกัสทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะทำให้คุณอยู่ใน way ที่คุณนะคะจะไปเป็นนักเขียน ดังนั้นนะคะเวลาที่คุณนะคะ โฟกัสอยู่ใน way ที่คุณจะไปเป็นนักเขียน
Yeah, we just install
ภาพของมันจะชัด แล้ว scope ของมันจะชัด
one and
ดังนั้นคุณจะไม่มีเวลานะคะที่จะไปให้พลังงานกับอย่างอื่น
I
หรือไม่มีเวลาที่จะไป
don't think you have to install
เสียเวลากับเรื่องใดๆ passion ของคุณคุณจะทุ่มเทกับเรื่องการเป็นนักเขียนของคุณ
then install install
แต่เมื่อคุณทำเพราะคุณรักมัน มันจะทำให้คุณนะคะ ทำด้วยความ รัก
I, I mean, I can,
ด้วยความเข้าใจ แล้วก็ทำ ด้วยความ
yeah, yeah, understand what I'm saying.
ที่คุณ มี passion กับมัน
I, I'll have to look into it. I mean, I don't
คุณก็จะไม่เหนื่อยกับมัน คุณก็จะ
system.
คือคุณจะมีพลังในการทำอยู่ตลอดนะคะ อันนี้คือ
Yeah, I don't remember
เรารู้ว่าชีวิตเรามีความหมายเพื่อที่จะทุ่มเทกับเรื่องนั้นนะคะ
Um,
จนจนสุดนะคะ อันนี้มันก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขนะคะ
but I can look
อ่า ทีนี้นะคะ ประเด็นต่อมานะคะ ก็
it. It's similar to Windows,
อ่าในในเรื่องของนี่ค่ะ มันก็จะมีทฤษฎีนี้เกิดขึ้น ทฤษฎีอ่าของ
I'm not entirely sure what the O S
ของเซลิกนี้นะคะ ก็เลยเป็นทฤษฎี of well-being ค่ะ ก็คือแนวคิดที่มีความสุขนะคะ ความสุขที่แท้จริงนะคะ คือเป็นสิ่งที่ทุกคนสร้างได้ แต่ต้องรู้จักองค์ประกอบหรือปัจจัยของมัน ซึ่งเราเรียกปัจจัย ห้า องค์ประกอบเนี่ยเราเรียกว่า perma model นะคะ หรือโมเดลจำลองที่จะเกิดความสุขในชีวิต คือจริงๆแล้วนะคะ ความสุขมันสร้างได้จากตัวเรานี่แหละค่ะ
Zendesk.
มันไม่ได้สร้างได้จากคนอื่น
There are other teams, like Apple uses
แล้ว การสร้างได้นะคะ จากตัวเรา มันนะคะ ก็จะมีอยู่ ห้า เรื่องนี้ด้วยกันค่ะ เรื่องที่หนึ่งก็คือ positive emotion ก็คือการรู้สึกดีมีอารมณ์บวก
but
ก็คือวันนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ มันจะมีอารมณ์ลบกับอารมณ์บวก แต่วันนี้คุณจะโฟกัสอะไร ถ้าคุณโฟกัสเรื่องลบ มันก็จะทำให้คุณเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา หรือมีความกังวล secret คุณก็จะลบนะคะ แรงดึงดูดในชีวิตคุณก็จะลบ แต่ถ้าคุณนะคะ มีอารมณ์บวก หรือคิดบวกอยู่ตลอดเวลา
I think it's awesome. I don't think
มันก็จะทำให้คุณนะคะ
I mean,
กลายเป็นคนที่อยู่ใน อ่า vibration ก็คือคลื่นความถี่
if you want to lose
อัลฟานะคะก็คือมันจะมีความถี่
whatever it is, um, I think you
อ่า
have a little bit of penalty.
ที่มันจะทำให้คุณเป็นความถี่ที่ต่ำนะคะ ก็คือมันจะทำให้คุณมีแต่ความคิดโลภ มีแต่ความกังวล ความสงสัย ความรู้สึกถดถอยในคุณค่าตัวเอง แต่ถ้าคุณนะคะมีความสุข คือคุณมีความรัก
Strong and
คุณศรัทธาในความเป็นตัวคุณ คุณชื่นชมในตัวเอง แล้วคุณมีพลังที่บวกค่ะ มันจะเกิดความรู้สึกอารมณ์บวกอยู่ตลอดเวลา positive emotion ก็คือเวลาที่คุณนะคะคิดอะไร แล้วคุณจับได้ว่าคุณกำลังลบหรือคุณกำลังเป็นทุกข์ คุณจะจับตัวเอง แล้วดึงมาเป็นอารมณ์บวก ขั้วบวกนะคะ มันจะทำให้คุณคิดสร้างสรรค์ แล้วมันจะทำให้คุณมีสติ พอคุณอยู่ในคลื่นของอัลฟานะคะ คุณจะมีสติและมีสมาธิ มันก็เลยจะทำให้คุณประมวลผลทางด้าน ความคิดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ส่วนที่สองค่ะคือ relationship หรือสายสัมพันธภาพนะคะ ก็คือตัว R ตัว R สายสัมพันธภาพ relationship นะคะ คือการที่เรานะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวสังคมการงานนะคะ ความรักลูกทุกอย่างค่ะ เพื่อนร่วมงานทุกอย่างในชีวิตนะคะ คือมันจะเกิดความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือกับทุกๆคน มันจะเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีในสัมพันธภาพในชีวิตของเรากับทุกๆด้าน เมื่อเรามีสัมพันธภาพที่ดีกับทุกๆคนนะคะ มันก็จะทำให้เรานะคะ มีความสุขกับชีวิตค่ะ ดังนั้นนะคะทฤษฎี perma นี้นะคะ ในเรื่องของตัว R ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน คือให้เรามองแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนนะคะ เป็นพี่น้องกัน ถ้าเรานะคะมองจากนอกโลกนะคะ มองลงมาในโลกเราจะเห็นคนยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเต็มไปหมดเนี่ย แต่คุณเชื่อไหมคะว่าทุกคนนะคะ ต่างมีเป้าหมายเดียวกัน คือทุกคนก็ต้องการความสุขในชีวิตเช่นกันค่ะ ทุกคนก็เหมือนเรานะคะ ทุกคนต้องการความสุขในชีวิตเช่นกัน แต่วันนี้ค่ะ ความสุขของชีวิตนะคะ มันอาจจะเกิดได้กับบางคนเท่านั้นที่ที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็จัดการกับมันได้ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราต้องเข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ถ้าเรามีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ เราจะรู้ว่าวันนี้เราจะมีความรักให้กับผู้คน เราจะให้อภัยผู้คน เรานะคะ จะมีความสุขในการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่กับผู้คน เราจะไม่ถือโทษโกรธเขา เราจะไม่มีการพูดเพื่อลดคุณค่าคนอื่น เพื่อทำให้คนอื่นด้อยกว่าแล้วยกตัวเองขึ้น เราจะรักผู้คน เราจะพูดดีๆต่อกัน เราจะให้อภัยกัน เราจะไม่โกรธกัน แล้วเราก็จะทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนนะคะ มีความสัมพันธ์ที่มีความสุข แล้วเราก็จะมีพลังค่ะ ในด้านของความสัมพันธ์ ตัว E นะคะ ตัว E ข้อสอง ตัว E ก็คือ elegant นะคะ elegant ก็คือการเข้าเป็นส่วนหนึ่ง ก็ก็เหมือนคล้ายๆกับ relation ค่ะ พอเราพอเรานะคะ เข้าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ กับผู้คนกับสังคมกับครอบครัว เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน มันก็จะมีความสัมพันธ์แบบนัยสำคัญนะคะ ก็คือเราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆอย่างนะคะ ของทุกๆอย่างในในในชีวิตของเรา มันจะไม่รู้สึกแปลกแยก มันจะไม่รู้สึกว่าเราด้อยคุณค่า เราเป็นคน ไม่มีคุณค่าเราถูกแยกออกไป เหมือนคนที่มีปัญหาทางด้าน อ่า เป็นโรคซึมเศร้าเห็นไหมคะ เขาจะคิดว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ไม่มีใครรักเขา ไม่มีใคร ชอบเขา หรือเขาไม่มีคุณค่า เขาก็ปลีกตัวเองนะคะ แล้วก็แยกตัวเองออกไปนะคะ เพื่อที่จะอยู่แบบลำพังและอยู่แบบโดดเดี่ยว นะคะ อยู่ในสังคมคนเดียวแล้วคิดว่าตัวเองไม่มีพลังลดคุณค่าตัวเอง ด้อยค่า ด้อยราคา ไม่มีความชื่นชมและไม่มีความศรัทธาในตัวเองค่ะ นะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกถดถอยทางด้านสังคม มันจึงทำให้ชีวิตของเขาก็เลยจะไม่มีความสุขนะคะ อ่าในด้านต่อไปนะคะ M ค่ะ ตัว M นะคะ M ก็คือ meaning ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย คือถ้าวันนี้อย่างที่ได้บอกมาแล้วนะคะ ถ้าเรามี passion ในชีวิต เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร แล้วเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะไปถึง แล้วเราก็ไม่ได้มา ฟังเสียง นกเสียงการอบข้าง เราไม่ได้ให้คนอื่นมีอิทธิพลกับตัวเรา เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร เรามีสติอยู่กับมันตลอดเวลา แล้วเราก็ศรัทธา ในความเป็นตัวเรา เราจะกลายเป็นคนนะคะที่มีความชัดเจนในชีวิต พอเรามีความชัดเจนในชีวิตนะคะ เราจะมีพลัง พอเรามีพลัง เราจะสร้างพลังได้จากตัวเราค่ะ คือเราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้อง ให้คนอื่นนะคะ มาอยู่กับเรา แล้วเราถึงจะมีความสุข ความสุขของเรามันไม่ได้ไปอิงอยู่กับคนอื่น ความสุขของเรามันไม่ได้ไปอิงอยู่กับฉันจะต้องมีคนนี้ มี คนนี้เป็นคนรัก ฉันถึงจะมีความสุข ถ้าขาดเขาแล้วฉันจะไม่มีความสุข ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับลูก ถ้าลูกไม่ได้อยู่กับฉัน ฉันจะเหงา ฉันจะไม่มีความสุข ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพื่อนคนใดคนหนึ่ง ถ้าฉันไม่มีเพื่อนคนนี้ชีวิตของฉันจะไม่มีความสุข ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครทั้งสิ้นในชีวิต ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก เรากำหนดความสุขได้จากตัวเรา นะคะ ก็คือวันนี้เราสามารถกำหนดทุกอย่างจากตัวเรา เราสามารถสั่งจิตได้ว่าเรากำลังทำอะไร แล้วเราต้องการอะไร เราเป็นใคร แล้วเรานี่แหละเป็นซอสของทุกเรื่อง เรานี่แหละเป็นคนกำหนดมันจากตัวเราเอง เป็นคนกำหนด มันทุกๆเรื่องจากตัวเราเอง ดังนั้นนะคะ มันจะไม่ต้องไปพึ่งใคร เราไม่จำเป็นต้องมีอะไรภายนอก แต่เราก็มีความสุขได้จากภายใน ถ้าภายในคุณมีความสุข เหมือนต้นไม้ค่ะ ถ้ารากของมันนะคะ แข็งแรง ต่อให้มันจะแห้งแล้งหรืออะไรยังไง แต่ถ้ารากมันยังแข็งแรงและยังคงอยู่ ต้นและใบทุกอย่างมันก็พร้อมที่จะงอกเงยขึ้นมาใหม่ได้นะคะ เมื่อรากมันยังอยู่วันหนึ่งเมื่อเจอฝนเจอปุ๋ยเจออะไรดีๆ มันก็สามารถผลิดอกออกผลได้เสมอ มันจะไม่ตาย มันเหมือนต้นไม้ในหน้าแล้งนะคะ ที่เราดูเหมือนมันไม่มีใบไม่มีอะไรเหมือนมันแห้งแล้ง แต่จริงๆแล้ว รากมันยังอยู่ และมันไม่ตาย ภายในมันยังอยู่ มันพร้อมที่จะผลิดอกออกใบมาได้เสมอเหมือนชีวิตเรานี่แหละค่ะ ถ้าภายในเราแข็งแกร่ง ภายในเราชัดเจน ภายในเราสมบูรณ์ ภายในเรามีความสุขเรามั่งคั่งนะคะ ยังไงซะภายนอกนะคะ ที่ส่งออกมา มันก็จะส่งแต่ความสุขออกมาให้กับผู้คน เพราะเราเป็นคนที่มีพลัง และเราเป็นคนที่มีความสุขที่มันเกิดจากเนื้อในเนื้อแท้ของเราภายในนี่แหละค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ สุดท้ายพลังจากความสำเร็จคือตัว A นะคะ accomplishment นะคะ อันนี้นะคะคือพลังของความสำเร็จ นั่นหมายถึงว่าคุณนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องสำเร็จยิ่งใหญ่ในชีวิต คือวันนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะสำเร็จนะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นความสำเร็จนะคะ ในชีวิตของคุณ มันไม่จำเป็นที่จะต้องยิ่งใหญ่ แต่ความสำ- สำเร็จนี้นะคะ มันจะเกิดจากการที่ความสำเร็จเล็กๆทุกๆวันนะคะ ที่เราสามารถที่จะ มีความสำเร็จในทุกๆวัน เก็บเล็กผสมน้อย แล้วคุณก็มีความสุขชื่นมื่นกับมันทุกๆวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะคะ คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า คุณได้จิบกาแฟนะคะ คุณได้นั่งฟังเพลงสบายๆ คุณได้อยู่กับตัวเอง ห้านาที สิบนาที คุณนั่งสมาธิ นี่คือความสุขแล้วนะคะ ที่คุณได้รับมันตั้งแต่ตอนเช้า สัมผัสมัน ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ ความสำเร็จเกิดจากเรื่องเล็กๆที่คุณได้สัมผัสมัน ในทุกๆวัน คุณไปที่ทำงาน คุณทำงานที่คุณรับมอบหมายเสร็จจบ คุณเซเลบรตกับตัวเองค่ะ เย้ ฉันทำงานนี้ได้สำเร็จแล้ว ฉันทำมันเสร็จแล้ว ฉันทำมันได้สมบูรณ์แบบแล้ว แล้วทำเต็มที่แล้ว ผลของมันจะเป็นยังไง ฉันไม่สนใจอีกต่อไป เพราะฉันได้ทำมันอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว และถ้าผลของมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณถูกติ คุณก็แค่เปิดใจรับฟังและนำมันมาแก้ไขค่ะ ไม่มีอะไรถูก ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรที่จะฟิก และไม่มีอะไรที่เลวร้ายที่สุด ไม่มีอะไรที่ดีที่สุด แค่เปิดใจและรับฟัง ถ้ามันดีแล้วนำมาแก้ไข ไปต่อนะคะ ถ้ามันไม่ดีนำมาแก้ไขไปต่อ ถ้ามันดีเราก็ยินดีกับมัน ชื่นชมนะคะ กับความสำเร็จที่ทุกคนนะคะ เขาชื่นชมกับเราสัมผัสมัน แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง celebrate นี่ค่ะ คือความสำเร็จเล็กๆ ทุกวันที่คุณเก็บเกี่ยวมันในทุกๆวัน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณนะคะ มีความสุขในแต่ละวันนั่นคือความสุขแล้วค่ะ วันนี้นะคะ บทสรุปนะคะ ทุกอย่างนะคะ ใน ห้า เรื่องของ perma นะคะ เซลิกนะคะ ที่เขากล่าวมานะคะ ก็อย่างที่ได้ sharing และแบ่งปันไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คือมันก็คือบทสรุปนะคะ ของ ห้า เรื่องนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งนะคะ เรามีในเรื่องของ positive emotion เราเป็นคนที่คิดบวกอยู่ในคลื่น vibration ที่เป็นบวกหรือมีความสุขอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ ถ้าเรานะคะอยากเป็นคนที่คิดบวกนะคะ เราต้องเซตตัวเองค่ะในทุกๆเช้านะคะ เดี๋ยวมันจะมีการกล่าวในบทต่อๆไปว่าเราจะเซตตัวเองได้ยังไงนะคะ เราจะใช้การฝึกสมาธิโดยการใช้คลื่นอัลฟา เราจะเซตตัวเองได้ยังไงอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่บวก เราจะทำให้ตัวเองมีความสุขได้ยังไง จะอยู่ในบทถัดๆไปจากนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของอข้อสองใช่ไหมคะ ที่เราจะมีความสุขจาก engagement นะคะ ก็คือการที่เรามีความเป็นส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกแล้ว ถ้าเราคิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆอย่างในในชีวิต เราเป็นส่วนหนึ่ง เราเป็นซอสหนึ่ง เราเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งของโลกใบนี้ โลกใบนี้นะคะ สร้างเรามา เราเป็นคนที่มีคุณค่า เราเป็นคนที่มีความสุข เราเป็นคนที่มีพลัง เราเป็นคนที่มีศรัทธาในตัวเองค่ะ เราจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมของชีวิตของทุกๆอย่าง มันจะเป็นจิ๊กซอว์เติมเต็มกัน เราจะมีพลังในการใช้ชีวิตนะคะ เราจะมีคุณค่าในตัวเองค่ะ เราจะไม่รู้สึกแปลกแยก ถ้าคุณรู้สึกแปลกแยกออกไป รู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่า คุณด้อยค่า นั่นก็คือคุณกำลังเป็นคนที่มีการคิดแบบถดถอยนะคะ เหมือนคนที่เป็นโรคซึมเศร้าต่างๆ เขาจะคิดแบบถดถอย แยกตัวเองออกไป แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่านะคะ แล้วก็สามนะคะ คือการที่เรานะคะมีตัว R ก็คือมี relation นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ที่ดีกับผู้คน ก็คือคุณนะคะ จะมันก็เกี่ยวเนื่องมาจากเมื่อกี้ พอเรารู้สึกว่าเรามีความเป็นส่วนหนึ่งของสังคมกับผู้คน นั่นแสดงว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ เราจะรู้ว่า เรานะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในสัมพันธภาพทั้งหมดนะคะ อย่างที่ได้แชร์ไปแล้วว่าถ้าเรามองจากนอกโลกเรามองเข้ามามีผู้คนมากมายเดินยั่วเยี้ยอยู่ ทุกคนต่างอยากมีความสุขด้วยกันทั้งนั้นค่ะ ถ้าเราเห็นว่าในชีวิตของทุกคนนะคะ ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ต้องการความสุข ถ้าเรามองเข้าไปในจิตใจเขา ถ้าเรามองเข้าไปในเบื้องหลังของทุกๆคนแล้ว เราจะรู้ว่าทุกคนนะคะ ต่างอยากมีความสุขด้วยกันทั้งนั้น วันนี้ค่ะ แค่สภาวะจิตของเขานะคะ เขาอาจจะยังแยกแยะเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะ ได้ยังไม่ดีพอหรือว่าในระดับที่แตกต่างกัน ถ้าวันนี้นะคะ คุณรู้ก่อนเพียงแค่คุณรู้ก่อน แล้วคุณเข้าใจมัน แล้วคุณใช้มัน แล้วคุณก็มองเห็นแล้วว่าชีวิตมันจะมีความสุขได้ยังไง ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะพัฒนาไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วความสุขมันสร้างได้จากตัวเรา แล้วข่าวดีก็คือมันพัฒนาได้ค่ะ ถ้าคุณนะคะ บอกให้เขารู้ว่ามันทำยังไง เขาสามารถเรียนรู้ได้เหมือนเรา แล้วก็พัฒนาความสุขได้เช่นกัน แต่วันนี้นะคะ เราจะต้องให้เขาเข้าใจเหมือนกันกับเราค่ะ แล้วถ้าเขาเข้าใจเหมือนกันกับเรา รู้เหมือนกันกับเรานะคะ เขาก็จะสามารถที่จะมีความสุขในชีวิตได้เหมือนกันกับเราเช่นกัน ดังนั้นค่ะ เมื่อคุณรู้ว่าคนทุกคนต้องการความสุขในชีวิต คุณจะไม่ว่าใคร คุณจะไม่กล่าวหาใคร คุณจะไม่ติติงใครใช้คำพูดที่เหยียบใคร คุณจะมีแต่ความรัก คุณจะให้อภัย คุณจะรักผู้คน คุณจะมีความสุขกับผู้คน ทุกๆคนในชีวิตของคุณ แล้วคุณจะมองเขาเหมือนที่เขามองคุณ คุณจะอยากได้อะไรกับเขา คุณจะต้องเป็นมันกับเขาก่อน คุณอยากได้ความรัก คุณต้องมีความรักให้เขาก่อน คุณอยากได้พลังดีๆ คุณต้องเป็นพื้นที่พลังส่งกลับ ส่งไปให้เขาก่อน เขาก็จะส่งกลับมาให้คุณ คุณอยากเป็นอะไรนะคะ ให้คุณมีสิ่งนั้นก่อนเสมอค่ะ นี่คือสัมพันธภาพนะคะ กับผู้คนนะคะ เดี๋ยวในบทต่อๆไปเราจะแตกแยกย่อยในเรื่องของความสุขเนี่ยอย่างละเอียดเป็นข้อๆ อันนี้คือทฤษฎีภาพรวมว่าทำไมชีวิตของเรา เราถึงต้องการความสุข แล้วความสุขมันสร้างได้ค่ะนะคะ จากตัวเรานี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็ตัว เอ็ม นะคะ ชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยความหมาย แล้วก็ตัว เอ พลังจากความสำเร็จอย่างที่บอกว่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้เรามีความสุขได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเป็นเรื่องที่สำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เราเซเลบรตกับทุกๆเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ กับชีวิตแค่คุณมีความสุขรายวันในทุกๆเรื่องเล็กๆน้อยๆ แฟนของคุณโทรมา
So this, I think there's a lot of confusion because our bid,
คุณมีความสุข คุณก็ celebrate มัน yes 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 ฉันมีความสุขกับวันนี้
if you remember, we wanted Susei to come in and build out the infrastructure.
ฉันได้รับคำพูด ดีๆกับแฟนของฉันฉันได้พูดดีๆกับแฟนของฉัน
That bid contained two Susei engineers.
มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่นี่คุณก็มีความสุขกับ
Correct. And that's what I told Chris,
ชีวิตแล้วค่ะ
because Chris kept bringing that up, and I was like, look, that was part of
นะคะ นะคะแล้วก็ชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยความหมาย
something that we were looking into.
วันนี้ค่ะถ้าเรารู้ว่า
They wanted some facilities out there, like five hundred thousand dollars a year.
ชีวิตนะคะเราเกิดมาเพื่ออะไรแล้ว เราต้องการอะไร
We're only making three hundred fifty thousand dollars a year from Susei,
มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณชีวิตคุณ
so
โคตรชื่นมื่น
we're not going down that road.
โคตร ทรงพลัง
It's just not gonna happen. And that whole plan has been settled.
โคตรมี ความหมาย คุณเป็นคนหนึ่งเดียว
Um,
ที่มีอยู่ในโลกนี้
but may, she might be talking about that contract,
คุณเป็นคนที่ทรงพลัง คุณเป็นคนที่มีคุณค่า
because that contract does provide
คุณเป็นคนที่ผู้คนต้องการ
two,
คุณเป็นต้นกำเนิดของความสุขของมวลมนุษยชาติ
two Susei engineers. So that might be where some of that confusion has come from.
คุณ เป็นคนที่มี พลังค่ะ
And those engineers are only
ใส่ภาษาบวก คิดบวกทุกอย่างในชีวิต
well in the contract
แล้วชีวิตของเรานะคะ
that we built
จะ เติมเต็มแล้วเราจะมี
were only going to be building out the infrastructure.
ความสุขค่ะ กับทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ
We decided on.
แล้ววันนี้นะคะ
That was like two weeks ago.
ก็ได้แตกออกเป็นข้อๆ
I mean, I got the number, three hundred fifty thousand dollars.
นะคะตาม นี้ เดี๋ยว ให้ทุกท่านนะคะ ไปอ่าน เพิ่ม เติมนะคะ
Like two days after
ใน บทเรียนนะคะ
we already decided to bid because we knew we were gonna
ใน กลุ่มของเราที่ได้ให้ไปนะ คะ
four hundred or five hundred thousand
ไปอ่านเพิ่มเติมแต่ดิฉันพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมด ถ้าใครเก็ตนะคะ
sale.
คุณจะเข้าใจมันแล้วค่ะ
That's why we
นะคะ แล้วก็
A couple of days later, I found out that we were right.
นี่ค่ะ ก็จะเกิด
It was three hundred eighty thousand dollars a year
เห็นไหมคะ meaning ความสุขในชีวิตความสมบูรณ์เห็นไหมคะ ถ้วยทองคำทุกอย่างชีวิตเราก็แค่นี้ค่ะ แค่เราต้องการที่จะเป็นคนที่มีความสุขนะคะ แล้วเพื่อนมนุษย์ของเราทุกๆคนขอให้รู้ค่ะว่าทุกคนก็ต้องการที่จะมีความสุขกับชีวิตเช่นกันค่ะ ให้อภัยเขาเห็นใจเขานะคะ รักกันนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ ก็บทความที่นำมาพูดนี่ก็อ้างอิงนะคะ จากหนังสือเหล่านี้นะคะ แล้วก็เว็บคอมมอนนะคะ ก็อันนี้เป็นการอ้างอิงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่นำมาให้แบ่งปันในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วบทสรุปของวันนี้นะคะ เราเป็นคนที่มีความสุขได้ สร้างได้จากตัวเราค่ะ ความสุขสร้างได้จากตัวเรา และเราก็เป็นซอสของความสุขนั้น ให้กับผู้คนบนโลกนี้ ให้กับคนอื่นบนโลกนี้ สามารถแบ่งปันให้กับผู้คนได้ และถ้าผู้คนนะคะ ทุกคนมีความสุขค่ะ ทุกคนต่างก็มีความสุขและเติมเต็มกันและกันนะคะ ชีวิตบนโลกนี้ค่ะ เราก็จะมีความสุข มีแต่ความชื่นมื่น มีแต่ความสมหวัง และโลกของเรานะคะ ก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ และในบทนี้นะคะ section นี้นะคะ ก็ สามสิบ นาทีนะคะ ที่พูดมาเป็นทฤษฎี เป็นการเกริ่น intro ว่าทำไมชีวิตของเราจึงต้องการการมีความสุข แล้วความสุขนะคะ มันสร้างได้นะคะ จากทฤษฎี perma แล้วก็ ห้า ข้อนั้นนะคะ ที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ เพื่อปูความเข้าใจและทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมชีวิตของเราถึงต้องมีความสุขนะคะ อันนี้แค่บทน้ำจิ้มนะคะ แค่ intro ถ้าคุณตั้งใจฟังดิฉัน แบ่งปัน sharing ตั้งแต่ต้นนะคะ คุณจะสัมผัสได้ว่าคุณจะมีพลัง คุณจะมีความสุขล้นเอ่อคุณจะสัมผัสได้นะคะ ว่าชีวิตเรามีคุณค่าและมีความหมายค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันในบทที่สอง บทที่สาม บทที่สี่ และบทที่ห้านะคะ ไปไล่เรียนกัน อย่าลืม ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วทำแบบฝึกหัดที่ดิฉันได้บอกในทุกๆบทนะคะที่มีแล้วชีวิตของเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ พบกันในบทที่สองค่ะ